สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะครูมิ้วจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนกันในหน่วยร่างกายของเราค่ะ ไปดูกันค่ะว่าร่างกายของเรานะคะ มีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร่างกายของเรานะคะ ตั้งแต่ศีรษะนะคะจรดปลายเท้าเลย มาดูกันค่ะว่าอย่างแรกเลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนสุดนะคะคืออะไร อยู่บนสุดเลยนะคะก็คือ ผมนะคะ ผมหรือศีรษะของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆชี้ที่ผมเลย ต่อไปนะคะคือ ดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ตาของเรามีกี่ข้างคะ สองข้างค่ะ คือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ต่อไปค่ะ คือ หู หูเรามีกี่ข้างเอ่ย หูเรามีสองข้าง แล้วหูมีไว้ทำไมคะ ก็มีไว้ฟังนะ ถูกต้องเลย ต่อไปเป็น จมูกค่ะ ถูกต้อง จมูกเรามีกี่อันคะ เรามีจมูกแค่1จมูกเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีสองรูจมูกถูกต้องค่ะ แล้วจมูกของเรามีไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้ดมกลิ่นต่างๆ นั่นเอง ต่อมาค่ะคือ ปากของเรานะคะ ปากของเราก็เอาไว้ ทานอาหารนั่นเอง เอาไว้ทานเอาไว้พูดนะคะ ต่อไปค่ะคือ แขนของเรานะคะ มีกี่ข้าง สองข้างค่ะ คือข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ต่อไปค่ะเป็นมือค่ะ เป็นมือถูกต้องนะคะ มือก็มีสองข้างเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ คืออะไรคะ ขาของเรานั่นเอง ขาของเรานะคะ ก็มีไว้ทำไมคะ ทรงตัวค่ะ ให้ตัวของเรานั้น ตรงนะคะ ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ สุดท้ายเลยคือ เท้าของเรานั่นเอง เท้าของเราก็มีทำไมลูก มีเอาไว้เดิน เก่งมากค่ะ ทีนี้เด็กๆสังเกตเส้นสีเหลืองๆที่เป็นจุดปะๆเห็นไหมคะ คุณครูมีไว้ทำไม คุณครูก็จะบอกว่านะคะ อวัยวะส่วนที่อยู่ด้านบนของเรานะคะ บนเส้นปะของเราขึ้นมานะคะ ก็คืออวัยวะที่อยู่ส่วนบนร่างกายของเรานั่นเอง ตั้งแต่ศีรษะนะคะ จนถึงเอวของเรานะคะ คืออวัยวะส่วนบนนะคะ ร่างกายส่วนบนนั่นเอง ส่วนหลังข้างล่างเส้นปะสีเหลืองๆลงมานะคะ ตั้งแต่เอวนะคะ จนถึงเท้าของเรานะคะ คือ อวัยวะส่วน ล่างของร่างกายของเรานั่นเอง เด็กๆจำได้ไหม อวัยวะส่วนบนแล้วก็อวัยวะส่วนล่าง แยกออกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ค่ะ คุณครูนะคะก็มี เกมมาให้เด็กๆลองทายดูนะคะ ดูซิเด็กจะทายถูกไหม คุณครูมีภาพหนังสือมาให้ใช่ไหมคะ ภาพหนังสือก็จะมีพยัญชนะกอไก่ขอไข่ขอขวดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอวัยวะส่วนใดของร่างกายเราสัมพันธ์กับหนังสือมากที่สุด ข้อแรกเลยค่ะ ดวงตาของเรานั่นเองมีไว้ทำไม มีไว้ทำไมนะ มีไว้มอง แล้วก็หูมีไว้ทำไมคะ มีไว้ฟัง จมูกมีไว้ดม ดมกลิ่น ทีนี้เด็กๆเลือกเลยค่ะว่าหนังสือ ควรใช้อวัยวะใดในการ ดูคำตอบก็คือข้อแรกเลยค่ะ ดวงตาถูกต้องเลย ต่อมาค่ะ สีดำๆค่ะ แล้วก็มีเส้นขาวๆด้วยเด็กๆดูออกไหมว่าคืออะไร คือ ถนนนั่นเองเก่งมากเลย เด็กๆมาดูกันเลยค่ะว่าอวัยวะส่วนใดสัมพันธ์กับถนนมากที่สุด อันแรกเลยคือ ขา อันที่สองคือแขน และอันที่สามก็คือเท้า อะไรสัมพันธ์กับถนนคือ เท้าถูกต้องค่ะ เท้าเรามีไว้เดินบนพื้นถนนต่างๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือ วิทยุนั่นเองมาดูกันค่ะว่าอวัยวะใดนะคะ สัมพันธ์กับวิทยุ วิทยุนี่เขามีไว้ทำไมคะ ไว้ฟังเพลงฟังข่าวใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าอวัยวะใดสัมพันธ์กับวิทยุมากที่สุด ปาก หู หรือมือคะ คำตอบก็คือข้อ หูนั่นเองค่ะ หูมีไว้ฟัง ฟังเสียง ฟังสิ่งต่างๆ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูมิ้วจะพาเด็กๆมาตามหาอวัยวะส่วนบนกันค่ะ จำได้ไหมคะอวัยวะส่วนบนมีอะไรบ้าง ถ้ารู้แล้วมาช่วยคุณมิ้วตอบหน่อยค่ะ อันดับแรกเลยคือ ดวงตาของเรานั่นเอง มีอะไรอีกคะอวัยวะส่วนบน มีหู ช่วยกันมองหน่อยค่ะ มีอะไรอีกเอ่ย ปาก จมูก มีอะไรอีก มือ มีอีกไหมมีอีกไหม แขนถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะคืออวัยวะที่อยู่ส่วนบนร่างกายของเรานั่นเอง ต่อไปค่ะคุณครูมิ้วจะพาเด็กไปตามหาอวัยวะส่วนล่างค่ะ อวัยวะส่วนล่าง ตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่เอวลงไปเลยใช่ไหมคะ ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีขา แล้วก็มี เท้า มีอีกไหมคะ ขาและเท้า มีอีกไหมเอ่ย หมดแล้วเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะครูมิวก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ บอกอวัยวะร่างกายของเราที่อยู่ส่วนบนมีอะไรบ้าง และอวัยวะร่างกายส่วนล่างนะคะ มีอะไรบ้าง ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือให้เด็กๆทำใบงานในหน่วยร่างกายของฉันที่อยู่ในเล่มใบงานตามหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูขึ้นให้บนหน้าจอนั่นเองค่ะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ